สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็ มาเป็นระบบขายหน้าร้านนะครับ หรือว่าเป็นแบบ พี โอ เอส นะครับ ก็คือ Point of Sale นะครับ ก็ในระบบนี้นะครับ ก็ ทำงานแบบง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขายหน้าร้านนะ อ่า เป็นหน้าขายหน้าร้าน ก่อนที่จะขายหน้าร้านเนี่ย เราต้องไปใส่สต็อกสินค้าก่อนนะ ไปดูวิธีการใส่สต็อกนะ สินค้าว่าใส่ยังไง แล้วก็ตัวระบบมันทำงานอะไรยังไงได้บ้างนะครับ มาดูด้านซ้ายมือดีกว่าครับ ก็จะมี เมนูนะครับ ก็มีทำรายการขายนะครับ มีรายงานการขายนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่า คราวนี้เดี๋ยวเรามาตั้งค่าก่อนละกันนะครับ ก็ตั้งค่าตาม step เลยครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ มา step ที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็คือเลือกประเภทการ กำหนดประเภทสินค้านะครับ ก็เช่นอันนี้ครับ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง คือเครื่องเขียน มีสินค้าอยู่หนึ่ง หนึ่งประเภท นะครับ ในประเภทนี้มีอยู่หนึ่ง หนึ่งอย่างนะ เราใส่เข้าไปอีกครับ เช่น เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง เป็น นี่เป็นเครื่องเขียนนะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มแล้วกันอ่ะ ก็บันทึกไปครับ ประเภทเครื่องดื่มนะครับ ยังไม่มีสินค้าอยู่ใน อยู่ในนี้เลยนะครับ คราวนี้เราก็มากำหนดรายการขายครับ อ่า เช่น เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง ขีดหนึ่ง นะครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะครับ สมมุติว่าราคา ราคาขายหน้าร้านนะครับ สิบห้าบาท เลือกประเภทครับ คือเครื่องดื่ม กดบันทึกครับ อ่า คราวนี้ประเภทการขายก็จะมีขึ้นมาแล้วครับ ว่าเครื่องดื่ม มีหนึ่งอย่างแล้ว นะครับ ต่อมามาเข้าสต็อกครับ ก็ใส่สต็อก ก็คือบันทึกเข้าระบบใหม่ อ่า ก็มาตรงนี้ครับ ก็ใส่ไป เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง ขีดหนึ่ง ก็คือรหัสสินค้านะครับ น้ำเปล่าหนึ่งลิตร ใส่สต็อกไปหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ ต้นทุนมาชิ้นละสิบสองบาท กดเซฟครับ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยชิ้นคือ หนึ่งพันสองร้อย นี่คือต้นทุนนะครับ สิบสองบาท มีทั้งหมดหนึ่งร้อยชิ้น ต่อมามาทำการขายครับ อ่า แค่นี้ใส่สต็อกเสร็จแล้วเป็นไงครับ ง่ายไหม ครับ ง่ายมาก ต่อมาทำรายการขายครับ ก็ใส่ไปเลยครับ เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง ขีดหนึ่ง ที่จริงเราทำเป็นบาร์โค้ดก็ได้ ก็คือเอารหัสเนี้ยไปทำเป็นบาร์โค้ดขึ้นมา เดี๋ยววิธีการทำบาร์โค้ดนะครับ เดี๋ยวจะอยู่ในท้ายคลิปนะครับ ว่าทำบาร์โค้ดทำยังไงครับ แล้วก็สร้างบาร์โค้ดมาจากรหัส เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง ขีดหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ใช้เครื่องยิงบาร์โค้ดยิงได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาพิมพ์ อ่า สมมติว่ายิงบาร์โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กด enter นะ เห็นไหม ก็จะมีคำว่าน้ำเปล่าหนึ่งลิตรขึ้นมา หนึ่งขวดสิบห้าบาทสมมติว่าซื้อสองขวดก็ เหมือนเราอยู่ในเซเว่นน่ะนึกออกไหม ซื้อสองขวดเขาก็ยิงขวดเดิมอ่ะแต่สองครั้งเพราะมันรหัสเดียวกัน มันก็ยิงอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยก็เป็นสาม สองขวดสามสิบบาทเห็นไหมเสร็จแล้วก็กดกดจบรายการ เห็นไหม จบรายการเสร็จแล้วแค่นี้ก็จบแล้วนะขายเสร็จแล้วแต่คราวนี้อยากจะพิมพ์บิลด้วยเป็นใบเสร็จก็กดคำว่าพิมพ์บิล เห็นไหมมันก็พิมพ์บิลออกมาตรงชื่อร้านตรงนี้เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนหัวบิลได้เปลี่ยนในโค้ด นะครับเห็นไหมก็เป็นน้ำเปล่าหนึ่งลิตรสองขวดสามสิบบาท รวมราคาสามสิบบาทเห็นไหมแล้วก็ปริ้นออกมา โดยใช้เครื่องปริ้นแบบแปดสิบมิลลิเมตรนะ ก็คือแปดเซนอ่ะแบบเซเว่นน่ะแหละปริ้นสลิป เห็นไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วพอทำรายการใหม่ก็กดคำว่าทำรายการใหม่ อ่า คราวนี้เราก็ไปดูในสต็อก ไปดูสินค้าคงคลัง ใส่รหัสลงไปก็ใช้ยิงบาร์โค้ดเลยก็ได้จริงๆอ่า เอ ศูนย์ ศูนย์ สองขีดหนึ่งถูกไหมกดค้นหา เห็นไหมสต็อกก็เหลือเก้าสิบแปดชิ้น ต้นทุนเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เพราะว่าขายไปแล้วสองชิ้น ถูกไหมมันก็เหลือเก้าสิบแปดในสต็อก อ่าคราวนี้มาดูรายการขาย เห็นไหมที่รายงานรายการการขายสินค้า วันนี้นะก็กดค้นหาปุ๊บ ก่อนหน้านี้ผมขายดินสอไปแล้วนะก็มีดินสอขึ้นมา เห็นไหมขายน้ำเปล่า เห็นไหมขึ้นมาสองลิตรสิบห้าบาท ได้กำไรขวดละหกบาท ได้ขวดละสามบาทสองขวดหกบาท กำไรทั้งหมดในหนึ่งวันเนี่ยได้กี่บาท ต้นทุนเท่าไหร่เห็นไหมมันก็จะสรุปยอดออกมาเลยว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่อะไรยังไง นะครับสะดวกไหมเห็นไหมบอกแล้วสะดวก นะครับก็ระบบเนี่ยก็จบสิ้น เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสนใจระบบขายหน้าร้านนะครับใช้งานง่ายนะครับจัดการสต็อกง่ายๆหรือว่าจะทำเป็นตัวเป็นโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งก็เอาไปสามารถทำได้นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะเขียนโปรแกรมอะไรก็พูดคุยกันได้นะ ราคาไม่แพงนะครับ